สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม จะลองทดสอบดูไอตัวหม้อตัวใหม่ตัวหนึ่งแอมป์ สี่ทรานซิสเตอร์ ว่าจะเบ่งพลังได้ ประมาณกี่วัตต์ หม้อแบตลูกเก่าลูกเดิม สามวัตต์เอ้ยสามแอมป์ แล้วหลอดที่ test ก็จะเป็นหลอด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ขนาดนะนี่ ไอตัวนี้ ใช้สัมผัสกันเนาะ ขนาดสองหลอดดูซิว่าจะขับขึ้นไหม สวิตช์ เสียงเครื่องทำงานนะ ดูสิ เครื่องจะพังหรือเปล่า ขึ้นอยู่นะสองหลอด สามพันวัตต์ สุดกำลังแค่นี้แหละ